สบายดีจ้าทุกคน มาพ้อกับพรสาวลาวใต้คือเก่าเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ยามเช้าอากาศดีดีจ้าทุกคน พรก็ได้เดินทางเนาะนั่งรถเมล์เพื่อสิไปซื้อของสดอยู่ตลาดคลองเตยเนาะจ้าเนาะทุกคน ไปกันเลยจ้า ตลาดคลองเตยจ้าทุกคนที่เราเห็นอยู่นี่ก็กุ้งหอยปูปลาทั้งนั้นเลย ซึ่งกิโลบ่ได้ถูกๆเด้อ ตัวงามๆแหน่ก็สองร้อยหกสิบพู้นจ้าทุกคน เราก็บ่ซื้อหลายดอก เราซื้อประมาณสองโลเนาะ อย่างละนิดอย่างละหน่อยไปต้อนไปฝากคนทางบ้านเนาะจ้าเนาะ โอเคจ้า คลิปนี้ก็มาชมมาเบิ่งตลาดคลองเตยเนาะจ้าเนาะ ไปติดตามต่อไปเด้อจ้าเด้อ ซื้อของครบแล้วเรียบร้อยเราก็สิเดินทางกลับแล้วจ้าทุกคน นั่งรถเมล์คือเก่าจ้า รถประจำทางประจำตำแหน่งเราจ้า ของค่ะ มีกุ้ง มีหมึกเนาะ แล้วก็มีปลาทูนี่ ที่เราไปตลาดคลองเตยมาเราก็จะได้ปลาทูสามแพ็คเนาะ แล้วก็มีกุ้ง มีปลาหมึก แล้วก็มีหอยแครงจ้ะ เออ แล้วก็พรก็สิซื้ออันนี้มานำ มักนาว พริกขี้หนูเนาะจ้ะทุกคน แล้วก็ผักกาด เขาเอิ้นผักกาดสลัดนอกหั้นนะ เพราะว่าอยู่บ้านเรามันบ่มีจ้ะทุกคน พรก็อยากให้แม่ได้ชิมผักกาดนอกว่ามันสิแซ่บส่ำใด เรามักนะมันกรอบดี ก็เลยซื้อตัวนี้เมือนำเนาะจ้ะทุกคนเนาะ อันนี้ก็คือผลงานที่เราไปตลาดคลองเตยมื้อนี้เนาะ ก็สิได้ประมาณนี้จ้า เครื่องของเราที่จะแพ็คเรียบร้อยเนาะ สิเอามือฝากคนนี่จ้ะทุกคน ได้เวลาเดินทางไปหมอชิตแล้วจ้า อันนี้คือลูกชายเราเด้อจ้าเด้อ นี่แหละสิไปส่งเจ้าโตนี่แหละ เจ้าโตลูกนั่นแหละ เฮ็ดให้แม่หมดเงินไปเท่าใดพันนี่ แม่ก็ยัง happy คือเก่าเด้อจ้าเด้อยัง say hello ทุกคนจ้าสบายดีทุกคนนะจ้าเด้อ อันนี้คือลูกชายเฮาจ้านี่จ้า คนเปลืองเงินนี่เนี่ย มีผู้นี้นี่แหละก่อนเงินก่อนค่ำนี่แหละจ้าทุกคนเอ้ย ไปเด้อจ้าไปหมอชิตจ้าทุกคน มาฮอดหมอชิตแล้วจ้ะทุกคน อันนี้คือเครื่องของที่เราสิลงเมือส่งลูกเนาะ น้อยบ่หลายก็นี่ล่ะจ้ะทุกคน กระเป๋าแล้วก็กล่องโฟมแล้วก็กล่องไก่ อืม พอลูกเด้อจ้า หน้าบ่งามบ่ต้องเบิ่งดอกเนาะ มันคืออิหยัง